สวัสดีครับ ผมวิศาลจาก Orchid Job นะครับ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศมั่ง เรามาชวนคุยกันในเรื่องของเกี่ยวกับทางด้านคณิตศาสตร์นิดๆนะครับ เป็นวิทยาศาสตร์เป็น science นิดๆ ก็คือในงานของฝ่ายบุคคลเนี่ยนะ เรามีข้อมูลเยอะแยะมากมายเลย แต่ปัญหาหนังหนึ่งก็คือว่าบางครั้งเนี่ยเราสูญเสียโอกาสที่จะนำข้อมูลที่เรามีอยู่เนี่ยมาวิเคราะห์ในเชิงสถิติ เพื่อจะให้ได้ข้อมูลที่จะนำไปเป็น solution หรือว่าคำตอบที่จะแก้ไขปัญหาของบริษัท หรือพัฒนาองค์กร พูดง่ายๆก็คือว่าองค์กรเนี่ยมันจะมีสิ่งแรกที่เราต้องมีคือหนึ่ง vision vision ขององค์กรคืออะไร เมื่อองค์กรกำหนด vision เรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของ mission เข้ามา ก็คือ mission ก็คือภารกิจนะครับ ทีนี้ใน mission เนี่ยมันจะต้องมี solution ก็คือคำตอบที่จะนำไปสู่ภารกิจนั้นให้ประสบความสำเร็จ และไปเสริม vision หรือวิสัยทัศน์ขององค์กรที่วางเอาไว้ แต่ solution เนี่ยมันจะได้มาเนี่ยดีไม่ดี มีคุณภาพหรือไม่ มันก็ต้องมาจาก information ก็คือรายละเอียดหรือข้อมูลเชิงลึกที่ผ่านการกลั่นกรองระดับหนึ่งแล้ว และ information มันจะได้มาจากอะไร ก็ได้มาจากการวิเคราะห์ วิเคราะห์ข้อมูล ถ้าถอยจากตั้งแต่บนลงล่าง เราก็จะเห็นว่า vision แล้วก็มาเป็น mission mission ก็มาเป็น solution solution ได้มาจาก information information ได้มาจากการ analyze analyze อะไร analyze database เพราะฉะนั้นจะเห็นว่ามันมี หก ส่วนที่ต้องเกี่ยวข้อง ผมต้องกราบขออภัยนะครับ ที่ต้องใช้ภาษาอังกฤษ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยพอใช้ภาษาไทยแล้วมันจะจะไม่ค่อยคุ้นเคย แต่ผมขออนุญาตพูดอีกครั้งแล้วกันว่า vision คือวิสัยทัศน์ mission คือภารกิจ solution คือคำตอบ information คือรายละเอียดเชิงลึกเชิงวิเคราะห์ที่ได้จากการ analyze คือการวิเคราะห์ และ data ก็คือข้อมูลพื้นฐาน สิ่งที่เราเก็บอยู่เนี่ยใน Excel หรือในอะไรก็ตามเนี่ยมันเรียกว่า data ถ้า data พวกนี้อย่างเช่น อายุงานชื่อสถานที่ทำงานต่างๆ หรือข้อมูลอะไรก็ตาม whatever ที่มันอยู่ใน Excel เนี่ยมันเรียกว่า data แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันอยู่นิ่งๆของมันอย่างนั้นเนี่ยมันจะเป็นข้อมูลที่มีอยู่แต่ไม่เกิดประโยชน์ หรือไม่ได้นำไปใช้ประโยชน์อย่างสูงสุดประสิทธิภาพสูงสุดเท่าที่มันควรจะเป็น แล้วข้อมูลพวกนี้จะใช้ได้ยังไง ก็ต้องเอาวิชาสถิติเข้ามาช่วยนะครับ วิชาสถิติคือวิชาที่ช่วยวิเคราะห์ข้อมูล ให้เราได้เห็นจาก Data เนี่ยผ่านการ analyze การวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยแปลงไปสู่เป็น information เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่ามันหมายความว่ายังไง แล้วเมื่อมี information แล้วเนี่ยเราก็จะสามารถนำไปสู่ solution ได้ ยกตัวอย่างเช่น สมมุตินะครับ เรามีข้อมูลของยอดขายกับข้อมูลของ Inventory ถ้าสองข้อมูลนี้แยกหากันเนี่ย แล้วไม่ได้เอามาวิเคราะห์ร่วมกัน หรือไม่ได้แยกวิเคราะห์ตัวใครตัวมันเนี่ย มันก็จะกลายเป็นข้อมูลอย่างนั้นแหละ มันจะบอกอะไรเราไม่ได้ เอาแค่อย่างเดียวก่อนนะ สมมุติเรามียอดขายอยู่ระดับหนึ่งนะครับ เรื่องของสถิติเนี่ย มันเยอะนะ มันมีตั้งแต่การกระจายแบบเบอร์นูลี่ การกระจายแบบปัวซอง การกระจายแบบ uniform geometry แต่สุดท้ายเนี่ยเอาง่ายๆก็คือ ถ้าเราเก็บข้อมูลอย่างน้อย สามสิบ ข้อมูลนะครับ สามสิบ ข้อมูลขึ้นไป ในหลักสถิติแล้วเนี่ยเขาจะอนุโลมให้ทุกอย่างมันกลายเป็นการกระจายแบบ normal distribution หรือเป็นรูประฆังคว่ำเราจะได้ใช้สูตรสถิติง่ายๆนะครับ ไม่งั้นก็ต้องแยกเป็นคำนวณแบบย่อยๆ แล้วแต่ว่ามันเป็นการกระจายแบบไหน แต่ผมเอาเป็นว่าถ้าเรามีข้อมูล สามสิบ นะครับ สามสิบ ข้อมูลอย่างน้อยนะครับ ขึ้นไปแล้วเนี่ย เราจะ assume หรืออนุมานได้เลยว่าการกระจายตรงนั้นอ่ะเราสมมุติให้เป็น normal distribution ได้เลย แล้วทีนี้สมมุติเรามียอดขายนะ เราจะทำไงกับมันได้มั่ง เอาแค่ตัวยอดขายเดียวๆนะ ถ้าเรายอดขายมาวิเคราะห์หาค่าเฉลี่ยนะครับ ค่า mean เราหาค่า เอส ดี standard deviation คือค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับ แล้วก็เรามีจำนวนนับก็คือจำนวน Data สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ แล้วเราต้องการระดับความเชื่อมั่น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในข้อมูลยอดขาย สามสิบ เดือนย้อนหลัง ยกตัวอย่างเช่น เรามีข้อมูลยอดขาย สามสิบ เดือนย้อนเรามีข้อมูลยอดขายย้อนหลัง สามสิบ เดือน ถ้าเราข้อมูลตรงนั้นมาหาค่า mean เฉลี่ยของ สามสิบ เดือนนั้น เราหาค่า เอส ดี ได้แล้ว เรารู้ว่ามันมีข้อมูลอยู่ สามสิบ ข้อมูล และเราต้องการระดับความเชื่อมั่นอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เราสามารถจะตอบได้เลยนะครับว่า ยอดขายของเราเนี่ยที่ผ่านมาใน สามสิบ เดือนเนี่ยที่ระดับความเชื่อมั่น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันควรจะอยู่ที่ต่ำสุดเท่าไหร่ สูงสุดเท่าไหร่ หรือที่เรียกว่า lower bound กับ upper bound ถามว่าเราจะคำนวณได้ไง ง่ายๆครับ ถ้าเราเซตระดับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ confidential level ก็คือระดับความเชื่อมั่นที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย เราเอาเข้าเราเอาค่า mean นะครับ ก็คือค่าเฉลี่ย บวกกับ หนึ่งจุดเก้าหก หนึ่งจุดเก้าหก คือค่าตัวคูณที่ระดับความเชื่อมั่นที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์พูดง่ายเราต้องการให้ความเชื่อมั่นเนี่ยอยู่ที่ระดับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ตัวคูณก็คือ หนึ่งจุดเก้าหก แล้วเอา หนึ่งจุดเก้าหก เนี่ยไปคูณกับค่า เอส ดี คือค่าเบี่ยงเบนมาตรฐาน แล้วหารด้วย square root n ก็คือหารด้วย square root สามสิบ ยกตัวอย่างเช่น สมมติยอดขายเราอยู่ที่ สามสิบจุดห้า เอส ดี เราเป็น ศูนย์จุดสองห้า นะครับ สมมุติ เราก็จะได้เป็นยอดขายที่ สามสิบจุดห้า บวก หนึ่งจุดเก้าหก คูณ ศูนย์จุดสองห้า หารด้วย square root สามสิบ พอเรามี Database ที่ สามสิบ ถ้า Database เรา ห้าสิบ ก็หารด้วย square root ห้าสิบ เราจะได้ค่าสูงสุดข้างบน แล้วในเดียวกันถ้าเราเอาค่า mean ลบด้วย หนึ่งจุดเก้าหก คูณ เอส ดี หารด้วย square root n เราก็จะได้ค่าล่าง หมายความว่า สอง ค่านี้คือค่าที่เราจะตอบได้เลยว่า จากข้อมูลย้อนหลัง สามสิบ เดือนที่ผ่านมา สามารถจะอนุมานหรืออธิบายให้เราเชื่อมั่นได้ที่ระดับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ได้ว่ายอดขายต่ำสุด หรือยอดขายสูงสุดของเราจะอยู่ในช่วงที่อยู่ประมาณช่วงเท่านี้ และค่ากลางๆอยู่เท่านี้ ซึ่งมันเป็นประโยชน์มากในการที่เราจะประเมินว่ายอดขายเราอยู่ในช่วงต่ำสุดสูงสุด ช่วงนี้เราใช้ยังไงในเมื่อเรารู้ว่ายอดขายเราอยู่ในช่วง <laughs> เอาทางนี้ด้วยกันเมื่อเรารู้ว่ายอดขายเราอยู่ในช่วงสูงสุดเท่านี้ต่ำสุดเท่านี้ มันก็ทำให้ไปประเมินของ inventory ได้นะครับว่า inventory เนี่ยมันควรจะเป็นเท่าไหร่ นี่คือตัวที่หนึ่งนะ ตัวที่สองที่ผมคิดว่ามีความสำคัญมากคือค่า R square ก็คือค่า correlation หมายความว่าเรามีข้อมูลอยู่สองอย่าง เราอยากจะรู้ว่าสองอย่างเนี่ยเมื่อกี้เรามีข้อมูลอยู่อย่างหนึ่งแล้วเราวิเคราะห์ของเขาตัวคนเดียวนะครับเพื่อจะหา upper bound lower bound เพื่อจะดูว่าข้อมูลนั้นเนี่ยข้อมูลเดียวเนี่ยที่ระดับความเชื่อมั่น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันจะวิ่งอยู่ในช่วงต่ำสุดสูงสุดอยู่ตรงไหน นี่คือข้อมูลของตัวมันคนเดียว กับ สอง ไปยุ่งกับชาวบ้าน ถ้าเรามีข้อมูลของยอดขายกับ inventory เราอยากรู้ความสัมพันธ์ของ สอง อย่างนี้ หรือสมมติว่าเรามีข้อมูลของ inventory กับภาระดอกเบี้ย ยกตัวอย่างเช่น ให้เห็นภาพชัดๆเลย ถ้าสมมติเรามี inventory อยู่ สี่สิบ ล้านนะครับ แล้วเราก็มีภาระดอกเบี้ยอยู่ แปด ล้านนะครับ แล้วเราหาความสัมพันธ์ระหว่าง สอง ตัวนี้ เราเอา profit and loss statement หรือ balance sheet เนี่ย สามสิบ เดือนย้อนหลัง แล้วมาหาค่า R square หรือ correlation ระหว่าง inventory กับ interest burden ก็คือภาระดอกเบี้ย ถ้าสมมุตินะครับ ตัวเลขมันออกมาว่า R square หรือ correlation เนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า แปลว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นั่นหมายความว่าเราอนุมานได้ว่าภาระดอกเบี้ย แปด ล้านบาท ห้าสิบเปอร์เซ็นต์น่าจะมีผลมาจาก inventory ที่เรามีอยู่ สี่สิบ ล้านบาท นั่นหมายความว่าถ้าเราลด inventory ลงไป อาจจะทำให้ภาระดอกเบี้ยลดลงไปได้เกือบครึ่งหนึ่ง หมายความว่าถ้าเราแก้ปัญหา inventory ได้แล้วเนี่ย โอกาสที่ภาระดอกเบี้ยของเราเนี่ยจะลดจาก แปด ล้านบาทหรือ สี่ ล้านบาทเป็นไปได้ โดยการไปบริหารจัดการ inventory ให้อยู่ในเลเวลที่มันเหมาะสม คำถามคือแล้วเราควรจะรู้ไหม inventory เราจะเท่าไหร่ ตัวนี้คือตัวที่สองนะครับ R square ตัวที่สามก็คือ linear regression เอาตัวนี้มาใช้อีกอันหนึ่ง ถ้าเราเอายอดขายกับ Inventory มาสัมพันธ์กันนะครับ ยกอย่างเช่น สมมุติว่าค่า R square ของ Inventory กับยอดขายมันออกมาเป็น ศูนย์จุดหกห้า แปลว่า Inventory กับยอดขายเนี่ยสัมพันธ์กันที่ประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์หรือ ยอดขายที่เกิดขึ้นสามารถอธิบายด้วย Inventory ได้ถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่า Inventory เราควรจะเป็นเท่าไหร่ ถ้าเราสามารถ set Inventory ในระดับที่ ไม่ทำให้ยอดขายเสียหาย แล้ว Inventory มันลดลงจากเดิม มันก็จะไปส่งผลให้ภาระดอกเบี้ยที่เราดูในเมื่อกี้เนี่ย ลดลงด้วย เอาไปใช้งานยังไง ยกตัวอย่างให้เห็นชัดๆนะครับ สมมุติ ว่า เรารู้แล้วว่า Inventory กับ Interest Burden มีความสัมพันธ์กัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือค่า R square อยู่ที่ ศูนย์จุดห้า เราก็ตั้งโจทย์เลยว่าถ้าเราบริหาร Inventory ได้เนี่ย ให้ต่ำลงมา จะทำให้ภาระดอกเบี้ยโอกาสที่จะลดจาก แปด ล้านเหลือ สี่ ล้านในปีถัดไปเป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ แล้วเราจะต้องมี Inventory เท่าไหร่ เราก็ไปดูเรื่องของยอดขายกับ Inventory เทียบกัน ว่ายอดขายกับ Inventory เนี่ยสัมพันธ์กันอย่างไร โดยใช้ Linear regression เข้ามาช่วย y เท่ากับ a บวก bx สมมุติว่าเราเอาค่า y เป็นค่ายอดขาย แล้วได้ Linear regression formula ออกมาว่า ยอดขายเท่ากับ สิบแปดจุดห้า บวก ศูนย์จุดสามห้า คูณกับ Inventory หมายความว่า ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยสต็อกในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย มันจะส่งผลกับยอดขาย อยู่ที่ประมาณ สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และ Inventory ที่จะส่งผลกับยอดขายอีกส่วนหนึ่งก็คืออยู่ที่ความสัมพันธ์กันที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าสมมติว่าเราต้องการยอดขายเท่านี้ เรารู้เลยว่าเราต้องมี สิบแปดจุดห้า บวกกับ ศูนย์จุดสาม คูณ Inventory เราก็รู้ได้ว่า Inventory เท่านี้ จะส่งผล กับยอดขายที่เพิ่มขึ้นเท่าไหร่ แล้วเราก็สามารถบริหาร Inventory ได้ให้มันต่ำลง หรืออยู่ในจุดที่ต่ำที่สุด เท่าที่จะต่ำได้ สิ่งที่ผมเคยเคยใช้ในอดีตเนี่ยมันจะออกมาเป็นประมาณว่า Inventory สี่สิบ ล้านบาทเนี่ย ส่งผลให้ดอกเบี้ย แปด ล้านบาท ความสัมพันธ์ระหว่าง Inventory กับ ดอกเบี้ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เราก็ assume ว่าถ้าเราจัดการ Inventory ได้ ดอกเบี้ยอาจจะลดจาก แปด ล้านหรือ สี่ ล้าน เราก็ไปจัดการบริหารสต็อกให้อยู่ที่ สิบแปดจุดห้า ล้าน แต่ไม่เกิน ยี่สิบห้า ล้าน เพราะเรารู้ว่า สิบแปดจุดห้า บวก ศูนย์จุดสาม คูณ Inventory เนี่ย มันจะทำให้ค่ายอดขายสูงสุดเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ ถ้าไม่มี inventory เลยยอดขายต่ำสุดจะอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วไม่ส่งผล มันก็ทำให้เราสามารถ assume ได้ว่า inventory level ที่เหมาะสม ควรจะอยู่ที่ สิบแปดถึงยี่สิบห้า ล้าน ไม่ใช่ สี่สิบ ล้าน และจะไม่มีผลกับยอดขาย นี่คือ linear regression เป็นตัวที่ช่วย analyze data แล้วว่าเราเห็น solution มันก็จะตอบโจทย์ว่าเราควรจะมี inventory เท่าไหร่ ที่จะไม่ส่งผลกระทบกับยอดขายให้เสียหายได้คำตอบก็คือ inventory จะต้องอยู่ในช่วง สิบแปด ล้านถึง ยี่สิบห้า ล้าน เมื่อ inventory อยู่ในช่วง สิบแปด ล้านถึง ยี่สิบห้า ล้าน จากเดิมที่เคยมี inventory ถึง สี่สิบ ล้าน แล้วส่งผลให้เกิดภาระดอกเบี้ย แปด ล้าน ถ้าเรา handle ให้ inventory ลดจาก สี่สิบ ล้าน ลงมาเหลือ ยี่สิบห้า ล้าน หรือ สิบแปด ล้านในช่วงนี้เราคาดหวังว่าดอกเบี้ยจะลดจาก แปด ล้าน เหลือ สี่ ล้านในปีถัดไปได้ สรุปก็คือ หนึ่ง เมื่อเรารู้ว่าความสัมพันธ์ระหว่าง inventory กับ interest burden ภาระดอกเบี้ย มีความสัมพันธ์กันที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้เรามี inventory อยู่ สี่สิบ ล้าน ภาระดอกเบี้ยก็คือ แปด ล้านบาท นั่นหมายความว่าถ้าเราบริหาร inventory สี่สิบ ล้านให้ต่ำลงมา เราจะทำให้ภาระดอกเบี้ยมีโอกาสจะลดจาก แปด ล้านเหลือ สี่ ล้านได้คำถามต่อไป inventory เท่าไหร่ดี ถึงจะไม่มีผลกับยอดขาย เมื่อเราใช้ linear regression เข้ามาช่วย มันก็จะตอบโจทย์เราว่า inventory อยู่ที่ สิบแปด ล้าน ไม่ควรต่ำกว่านี้ และ ยี่สิบห้า ล้านเกินจากนี้ไปก็ไม่ได้ส่งผลให้ยอดขายมันสูงขึ้น เพราะยอดขายของเราไปสัมพันธ์กับ inventory อยู่ที่ ศูนย์จุดสามหก คูณ inventory ปัจจุบัน บวกกับ สิบแปดจุดห้า ที่เป็น fixed inventory ที่เราควรจะมีเพื่อรักษายอดขายขั้นต่ำไว้คำตอบก็จะเป็นบิงโกว่า inventory ที่ สิบแปด ล้านถึง ยี่สิบห้า ล้าน ลดจาก สี่สิบ ล้านมา ยอดขายจะไม่มีผลเท่าไหร่ ในขณะเดียวกันจะไปช่วยลดภาระดอกเบี้ยจาก แปด ล้าน โอกาสให้ลงมาเหลือ สี่ ล้านได้ เพราะ inventory ส่งผลกระทบกับดอกเบี้ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่เป็นตัวอย่างหนึ่งที่เราใช้วิชาสถิติเข้ามาช่วยในการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ ในฝ่ายบุคคลเราก็จริงมีข้อมูลเยอะแยะ เราสามารถใช้ข้อมูลที่มีอยู่เนี่ยเราใช้วิชาสถิติมาช่วยในการวิเคราะห์ทำให้เราสามารถจะวางแผนอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับในเชิงของ เอช อาร์ ได้ด้วยนะครับ แต่สิ่งที่เราใช้เมื่อกี้ผมพยายามอธิบายในมุมของการขายกับ Inventory กับภาระดอกเบี้ยใน Profit and Loss Statement นะครับ อันนี้ก็เป็นแค่ตัวอย่างง่ายๆอย่างหนึ่งบางส่วนของวิชาสถิติที่เอามาใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูล แล้วเราจะได้เป็น information ออกมานะครับ เรามี database ของ sale database ของ inventory database ของภาระดอกเบี้ย มันเป็น data เฉยๆ แต่เมื่อเราเอาวิชาสถิติ R square มาคำนวณ เอาค่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ confidential level เข้ามา confidence level เข้ามา แล้วก็เอาค่าของ linear regression เข้ามา มันก็จะ analyze database ไปสู่ information ที่เราบอกเมื่อกี้ว่า inventory สิบแปดถึงยี่สิบห้า ล้านจาก สี่สิบ ล้านจะช่วยลดภาระดอกเบี้ยจาก แปด ล้านเหลือ สี่ ล้านได้ โดยใช้ R square ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นตัวทางธงนำ เห็นไหมครับ Data ผ่าน analyze by สถิติ knowledge ไปสู่ information เมื่อเราได้ information ตัวนี้ปั๊บ เราก็ไป set solution เมื่อไป set solution มันก็จะไป support mission เมื่อ support mission vision ที่เราวางไว้มันก็จะสำเร็จในที่สุด สถิติมีอีกเยอะนะครับ ข้อมูลวิชาทางด้านสถิติที่จะช่วยให้เราแก้ปัญหาได้อีกเยอะมาก ผมขอยกตัวอย่างง่ายๆแค่ สาม ตัวนี้ก่อนเพื่อเห็นภาพ และหวังว่า เอช อาร์ ของเราเนี่ยจะมีโอกาสได้เรียนรู้และใช้สถิติในการทำให้ Data ที่เรามีอยู่เป็น Information แล้วไปวางแผนทางด้าน เอช อาร์ ได้ดีนะครับสำหรับวันนี้ก็เอาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ